พูดถึงทัวร์นาเมนต์นั้นว่าอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยมีเรื่องของการปกป้องประตูไม่ให้ทีมชาติไทยเสียประตูง่ายๆหลายต่อหลายแมตช์นะครับหลายต่อหลายเกมที่ลงเล่นมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาแสดงออกในสนามแข่งขันนะครับโดยเฉพาะการปัดป้องไม่ให้คู่แข่งส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายและคิดว่าโอกาสที่เขาติดทีมออลสตาร์ของเอเชียครั้งนั้นเนี่ยน่าจะมาจากทัวร์นาเมนต์เมอร์เดกาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานั้นนั่นเองนะครับแน่นอนเลยครับฟอร์มที่โดดเด่นใน การแข่งขันฟุตบอลเมอร์เดกาครับที่ประเทศมาเลเซียในปีนั้นเนี่ยทำให้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC นะครับเลือกอัศวิน ธงอินเนตรติดทีมออลสตาร์เอเชียหรือว่าทีมดาราเอเชียนะครับเลือกมาทั้งหมด 16 คนนะครับอัศวินติดอยู่ใน 11 คนแรกนะครับและเป็นผู้รักษาประตูคนแรกของทวีปเอเชียเลยนะครับที่ติดอยู่ในตำแหน่งดาราเอเชียในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ
ไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ย ปัดได้แล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับประตูสำคัญครับประตูสำคัญครับ 3-1 ครับ
โอ้โห Second, yes it is. What a touch from Singh.
สวัสดีครับดินแดนบอลไทย Land of Thai Football โดยผมแดน มนต์ชัย ศุขโขนะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งทางช่องคิดไซด์โค้งนะครับเรื่องราวของฟุตบอลไทยมีอะไรมากมายกว่าข่าวสารหรือว่าผลการแข่งขันที่อัปเดตกันรายวันนะครับ เรื่องราววันนี้ครับที่เราจะนำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนักเตะระดับดาราเอเชียนะครับ ผู้สร้างตำนานไว้อย่างมากมายและอยู่ในภาพจำของใครหลายๆคนนะครับหากย้อนยุคกลับไปในสมัยก่อนหน้านู้นเลยนะครับในยุคตั้งไข่ของฟุตบอลไทยเริ่มต้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมเรื่องราวนี้กันนะครับฝากท่านผู้ชมเข้ามากดไลค์กด Subscribe ช่องคิดไซด์โค้งกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้รักษาประตูตำแหน่งดาราเอเชียคนแรกของทวีปเอเชียนะครับซึ่งเป็นนักเตะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยอย่างอัศวิน ธงอินเนตรเจ้าของฉายาจอมเหินหาวนะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยถูกเล่าผ่านคุณอายงยุทธสังขโกวิทนะครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกที่เม็กซิโกรวมไปถึงการจดบันทึกไว้ของสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยโดยคุณจิรัตน์จันทเสนนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ติดตามกันด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะนำเรื่องราวของอัศวิน ธงอินเนตรมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบถึงเกียรติศักดิ์ของเขาในความสามารถทำไมถึงก้าวไปติดทีมดาราเอเชียและทำไมถึงได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากว่านี่คือคนในวงการฟุตบอลหากเทียบเท่ากับดาราชื่อดังของเมืองไทยในยุคนั้นเขาคือมิตรชัยบัญชาครับ อัศวิน ธงอินเนตรนะครับหรือว่าเพื่อนๆเรียกกันว่าวินนะครับเป็นชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับเกิดวันที่ 28 มกราคม ปี 2480 ในครอบครัวของเขามีทั้งหมด 8 คนนะครับเขาเป็นคนที่ 2 นะครับโดยอุปนิสัยใจคอของอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬามากๆนะครับแล้วเวลาเล่นเนี่ยทุ่มเทสุดๆกับการทำงานของตัวเองในหน้าที่กีฬานั้นๆที่ลงทำการแข่งขันหรือแม้กระทั่งเล่นกับเพื่อนๆนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณแม่ของเขาต้องห้ามปรามเหมือนกันนะครับว่าไม่อยากให้เล่นกีฬาหนักจนเกินไปเพราะว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับช่วงที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยอัศวินได้รับบาดเจ็บจนถูกปรามให้งดการเล่นกีฬานะครับจนกว่าจะจบม.8 ที่สวนกุหลาบวิทยาลัยครับคำมั่นสัญญาตรงนั้นเนี่ยมันเป็นรอยต่อที่สำคัญเหมือนกันสำหรับการก้าวสู่วงการกีฬานะครับอัศวิน ธงอินเนตรใช้เวลาในช่วงที่ห่างหายไปจากการเล่นกีฬา นำพาตัวเองสู่การเป็นนิสิตของมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับในช่วงปี 2499 นะครับแต่ว่าการเข้าไปที่ในรั้วแม่โดมในเวลานั้นเนี่ยทำให้หวนกลับมาสู่วงการกีฬาอีกครั้งนะครับเขาลงทำแข่งขันในกีฬาประเภทลู่และลานนะครับซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของมหาลัยลงทำการแข่งขันและไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งก็ได้รางวัลกลับมาด้วยนะครับวิวัฒน์ มิลินทจินดาอดีตทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกและผู้สอนทีมมหาลัยธรรมศาสตร์ในเวลานั้นเนี่ยออกมาพูดถึงความสามารถของอัศวิน ธงอินเนตรเหมือนกันนะครับว่า ถ้าจะเอาดีทางการเป็นนักกีฬาเนี่ยป่านนี้มีโอกาสติดทีมชาติไปแล้วเพราะเป็นคนที่มีสปริงข้อเท้าดีมากๆนะครับนอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาที่เก่งกาจหลากหลายชนิดกีฬาแล้วนะครับอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยยังเป็นคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับเป็นคนที่เก่งกาจมากๆกับการศึกษาเรียนคณะนิติศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับในเวลานั้นปี 2504 นะครับระหว่างที่มีฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับอัศวิน ธงอินเนตรได้ไปนั่งชมทีมธรรมศาสตร์ลงฝึกซ้อมคุณปู่ลูกหนังประสานสุวรรณสิทธิ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าอัศวิน ธงอินเนตรได้เข้าไปขอที่จะเป็นนักฟุตบอลของมหาลัยนะครับคือไปขอเริ่มต้นจากการฝึกซ้อมนะครับโดยตำแหน่งที่ขอเนี่ยคืออยากเล่นกองหน้าแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณปู่ลูกหนังเล่าให้ฟังว่าเขามองจากสรีระและมองจากหน่วยก้านแล้วเนี่ยอัศวิน ธงอินเนตรมีส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตรมองว่าตำแหน่งที่เหมาะสมควรจะไปเล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูมากกว่านะครับท้ายที่สุดแล้วก็ติดทีมนะครับลงเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูพร้อมกับพาทีมเสมอจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไป1-1 ในการประเดิมเฝ้าเสาให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเส้นทางฟุตบอลของอัศวิน ธงอินเนตรยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับอัศวิน ธงอินเนตรหาความท้าทายใหม่ด้วยการพาตัวเองไปเป็นนักเตะสโมสรธนาคารกรุงเทพสโมสรเก่าแก่ที่โด่งดังในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นเนี่ยสโมสรธนาคารกรุงเทพมีอาจารย์สำเริงชัยยงนะครับหรือว่าชื่อเก่าสำรวยเข้ามาบริหารจัดการทีมนะครับสร้างทีมขึ้นมานะครับซึ่ง นักเตะหลายๆคนที่ก้าวสู่ทีมก็ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะครับอัศวิน ธงอินเนตรนอกเหนือจากติดทีมธนาคารกรุงเทพแล้วในห้วงเวลาต่อมาเนี่ยในวัย 25 ปีอัศวิน ธงอินเนตรก้าวไปติดทีมชาติไทยนะครับเพื่อลงเล่นฟุตบอลฉลองเอกราชที่ประเทศเวียดนามนะครับภารกิจกับสโมสรธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพต้องเริ่มต้นจากถ้วยน้อยก่อนในสมัยนั้นเนี่ยจะมีฟุตบอลถ้วยน้อยกับถ้วยใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งก็พาทีมธนาคารกรุงเทพคว้าแชมป์ในปี 2506 นะครับ ในการคว้าแชมป์ถ้วยน้อยและปี 2507 เนี่ยขยับขึ้นมาเล่นถ้วยใหญ่ก็ยังพาทีมคว้าแชมป์อีกนะครับมันทำให้เส้นทางในทีมชาติไทยของอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ย ดูไหลลื่นมากขึ้นและมีโอกาสครองตำแหน่งผู้รักษาประตูยาวนานมากขึ้นนะครับช่วงเวลาที่สำคัญอีกหนึ่งช่วงนะครับในการยกระดับพัฒนาฝีเท้าฝีไม้ลายมือของตัวเองของอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยคือช่วงในยุคของท่านต่อศักดิ์ยมนาคเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่ในเวลานั้นนะครับได้ส่งทีมไปฝึกฝนฟุตบอลที่ประเทศเยอรมันนะครับเป็นระยะเวลา1เดือนเศษนะครับเพื่อที่จะยกระดับทีมชาติไทยให้มีความสามารถให้มีความแข็งแกร่งรวมไปถึงได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับ1เดือนเศษ12 แมตช์ในประเทศเยอรมนีนะครับอัศวิน ธงอินเนตรเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ช่วยให้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมานะครับอาจจะไม่ถึงขั้นชนะแต่ว่าช่วยปกป้องไม่ให้ทีมเสียประตูเยอะมีหลายเกมที่อัศวิน ธงอินเนตรโชว์ฟอร์มได้ดีจนเป็นที่ประทับใจของแฟนบอลท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเกมสำคัญนะครับที่เมืองกอตติงเกนนะครับแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยต้องปรบมือให้กับอัศวิน ธงอินเนตรเพราะเกมนั้นทีมชาติไทยเอาชนะซาเซนขับไป3-1นะครับซึ่งเป็นทีมทางตอนเหนือของประเทศเยอรมันนะครับเกมนั้นมีไฮไลท์สำคัญที่อัศวิน ธงอินเนตรเซฟลูกจุดโทษของทีมซาเซนนะครับนักเตะเยอรมันเนี่ยยิงประตูลูกนั้นเนี่ยเสียบมุมมากนะครับแต่ว่าอัศวินสปริงข้อเท้าดีมากและพุ่งปัดออกไปได้แบบสุดสวยเลยทีเดียวพร้อมกับเสียงปรบมือเกลียวรอบสนามเลยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายคนที่เดินทางไปด้วยบอกเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าจังหวะนั้นจะบินไปปัดได้ทันนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยมันยังมีสิ่งต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเพราะว่าการที่ทีมชาติไทยไปเล่นกับทีมเยอรมันแม้ว่าจะเป็นระดับสโมสรแต่ก็ต้องเข้าใจมุมหนึ่งว่านักเตะเยอรมันมีรูปร่างสูงใหญ่นะครับเวลายิงบอลเนี่ยยิงแรงมากๆยิงหนักมากๆนะครับ อัศวิน ธงอินเนตรเซฟตลอดทั้งเกมในเกมที่พบกับซาเซนนะครับนำชัยชนะให้กับทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องนัดนั้นพิสิทธิ์งามพานิชนะครับอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในยุคนั้นเนี่ย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอัศวิน ธงอินเนตรหลังจากเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยนะครับมีสโมสรจากเยอรมันหลายสโมสรที่ได้มีโอกาสลงอุ่นเครื่องด้วยได้ยื่นสัญญามาให้อัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยไปร่วมทีมนะครับโดยมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับถ้ายุคนั้นย้อนกลับไปถือว่า 8,000 บาทนี่สูงมากๆนะครับแต่ท้ายที่สุดจอมหนึบทีมชาติไทยอย่างอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่เดินทางไปเล่นที่เยอรมันนะครับอาจจะด้วยเหตุผลบางประการหรือว่าเหตุผลคนใดก็แล้วแต่เลือกที่จะใช้ชีวิตที่เมืองไทยต่อไปครับฟุตบอลเมอร์เดกาฟุตบอล รายการหลักของประเทศมาเลเซียซึ่งจัดการแข่งขันขึ้นในทุกๆปีนะครับการจัดการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในช่วงเดือนสิงหาคมอัศวิน ธงอินเนตรถูกกล่าวขานเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าด้วยฟอร์มการเฝ้าเสาของเขาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้3-2 แพ้ไต้หวัน 2-3 เสมอเมียนมาหรือว่าพม่าในเวลานั้น 1-1 พม่าคือเบอร์ 1 ของเอเชียนะครับเบอร์ต้นๆของเอเชียในยุคนั้นนะครับและอีกเกมหนึ่งก็เสมอญี่ปุ่น 0-0 นะครับทีมชาติไทยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้แต่ชื่อของอัศวิน ธงอินเนตรในหนังสือพิมพ์มาเลเซียเนี่ยถูกตีข่าวออกอย่างขจรกระจายเลยด้วยความสามารถของเขาด้วยจังหวะการเซฟลูกต่างๆลูกยากกลายเป็นลูกง่ายนะครับมีหลายๆจังหวะทำเรื่องเหลือเชื่อในการปกป้องประตูไม่ให้ทีมชาติไทยเสียประตูนะครับคุณอายงยุทธสังขโกวิทพูดถึงทัวร์นาเมนต์นั้นว่าอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยมีเรื่องของการปกป้องประตูไม่ให้ทีมชาติไทยเสียประตูง่ายๆหลายต่อหลายแมตช์นะครับหลายต่อหลายเกมที่ลงเล่นมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เขาแสดงออกในสนามแข่งขันนะครับโดยเฉพาะการปัดป้องไม่ให้คู่แข่งส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายและคิดว่าโอกาสที่เขาติดทีมออลสตาร์ของเอเชียครั้งนั้นเนี่ยน่าจะมาจากทัวร์นาเมนต์เมอร์เดกาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานั้นนั่นเองนะครับแน่นอนเลยครับฟอร์มที่โดดเด่นใน การแข่งขันฟุตบอลเมอร์เดกาครับที่ประเทศมาเลเซียในปีนั้นเนี่ยทำให้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC นะครับเลือกอัศวิน ธงอินเนตรติดทีมออลสตาร์เอเชียหรือว่าทีมดาราเอเชียนะครับเลือกมาทั้งหมด 16 คนนะครับอัศวินติดอยู่ใน 11 คนแรกนะครับและเป็นผู้รักษาประตูคนแรกของทวีปเอเชียเลยนะครับที่ติดอยู่ในตำแหน่งดาราเอเชียในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับซึ่งมันเป็นการต่อยอดมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบอลไทยในรุ่นต่อๆมาโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูการเลือก 16 คนในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการเลือกที่สำรองไว้อีก 5 คนนะครับแต่ว่าอัศวินเนี่ยอยู่ในกลุ่มแรกของ 11 คนนะครับแต่ความสำเร็จที่สร้างชื่อให้กับทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นภาพจำว่าอัศวิน ธงอินเนตรที่ได้รับฉายาว่าจอมเหินหาวสร้างความประทับใจให้กับแฟนฟุตบอลไทยอย่างมากมายนะครับทุกวันนี้ ยังมีคนพูดถึงอัศวิน ธงอินเนตรอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเป้าหมายสำคัญของชีวิตในการที่จะเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยอีกหนึ่งรายการคือฟุตบอลเซียฟเกมกีฬาแหลมทองหรือว่าในปัจจุบันคือกีฬาซีเกมนี่แหละครับอัศวิน ธงอินเนตรตั้งมั่นมากๆนะครับว่าจะเล่นฟุตบอลรายการนี้ก่อนอำลาการรับใช้ทีมชาติไทยนะครับเดือนพฤศจิกายนปี 2508 นะครับอัศวิน ธงอินเนตรถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดที่จะเตรียมทีมสู้ศึกกีฬาแหลมทองครั้งที่3นะครับหรือว่าเซียฟเกมหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยคือกีฬาซีเกมนะครับซึ่งเป็นรายการที่อัศวิน ธงอินเนตรคาดหวังอยู่แล้วว่าจะลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายก่อนอำลานะครับซึ่ง แน่นอนแล้วครับเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจอัศวิน ธงอินเนตรมุ่งมั่นมากๆนะครับกับการที่จะรับใช้ทีมชาติไทยเป็นครั้งสุดท้ายตลอดช่วงระยะเวลาของการเตรียมทีมของทีมชาติไทยก็จะมีเกมอุ่นเครื่องนะครับมีฟุตบอลนัดสำคัญเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่องที่สนามศุภชลาศัยทีมชาติไทยเล่นกับทีมชาติเวียดนามชุดแชมป์ฉลองเอกราชครั้งล่าสุดนะครับก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับหลังจากนั้นมาห่วงของการเตรียมทีมของทีมชาติไทยก็ยังคงดำเนินการต่อเนื่องนะครับเดินงานต่อเนื่องเพื่อเป้าหมายไปคว้าแชมป์แหลมทองครั้งที่3หรือว่ากีฬาเซียฟเกมครั้งที่3ให้ได้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ 26 พฤศจิกายน 2508 ทีมชาติไทยลงสนามอุ่นเครื่องกับสโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็นต้นสังกัดของอัศวิน ธงอินเนตรนะครับอัศวินลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติไทยในเกมนั้นนะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวเตรียมทีมให้พร้อมก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนะครับเกมเนี่ยเริ่มไป15 นาทีนะครับเกิดจังหวะอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลนะครับอัศวิน ธงอินเนตรไปปะทะกับกองหน้าของสโมสรธนาคารกรุงเทพ ล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับในกรอบ18 หลาและเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุและไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นคือทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับอัศวิน ธงอินเนตรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย อัศวิน ธงอินเนตรได้เสียชีวิตลงนะครับในเวลาต่อมานะครับทำให้วงการฟุตบอลไทยต้องสูญเสียครั้งสำคัญนะครับนั่นคือการสูญเสียผู้รักษาประตูดาราเอเชียในการเตรียมทีมฝึกซ้อมลงทำการแข่งขันฟุตบอลเซียฟเกมในครั้งนั้นนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นครับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างตีข่าวการเสียชีวิตของอัศวิน ธงอินเนตรโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับถึงกับพาดหัวว่าวงการฟุตบอลไทย วงการฟุตบอลสูญเสียครั้งใหญ่ไม่มีไทยในทีมดาราเอเชียแล้วนั่นนำความเศร้าสดมาสู่วงการฟุตบอลไทยเป็นอย่างมากนะครับเพราะด้วยฟอร์มการเล่นของอัศวิน ธงอินเนตรและความมุ่งมั่นตั้งใจของอัศวินกับการลงเล่นกีฬาเซียฟเกมกีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาต้องการที่จะลงไปทำหน้าที่ให้เต็มที่ในการทำเพื่อทีมชาติไทยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับการสูญเสียครั้งนี้ถูกยกไปเทียบกับการสูญเสียของดาราเบอร์หนึ่งชื่อดังของเมืองไทยอย่างมิตรชัยบัญชาเหมือนกันนะครับ อัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากในฐานะผู้รักษาประตูมือดีคนหนึ่งของเมืองไทย และ ถูกยกว่าเป็นมือดีระดับต้นของทวีปเอเชียในยุคนั้นเลยทีเดียวนะครับ ช่วงการแข่งขันฟุตบอลเซียฟเกมหรือว่ากีฬาแหลมทองหรือว่าซีเกมครั้งนั้นเนี่ยอัศวิน ธงอินเนตรเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนนะครับ ทางด้านของพลเอกประเทียบเทศวิสาร สามารถพาไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเมียนมาหรือว่าพม่าได้ เกมนั้นๆจบลงด้วยผลเสมอกัน 2-2 ได้ครองแชมป์ร่วมกันนะครับ เป็นการครองแชมป์ร่วม และก่อนที่จะลงแข่งขันในนัดนั้น มีการพูดคุยกันในห้องแต่งตัวว่า อยากให้ทุกคนลงไปทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นในความสำเร็จของทีมชาติไทยนะครับ ซึ่ง มีการกล่าวถึงอัศวิน ธงอินเนตรเพื่อให้ระลึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในนัดนั้น มีหลายคนเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับว่าผู้รักษาประตูที่ลงเฝ้าเสาในเกมนั้น เมื่อเพื่อนมองกลับไปแล้วเนี่ยมีลีลาคล้ายๆกับอัศวิน ธงอินเนตรแต่เป็นคำบอกเล่าที่เล่ามาจากอดีตนักฟุตบอลในทีมชุดนั้นด้วย ที่คว้าแชมป์กีฬาเซียฟเกม ทุกคนต้องการทำเพื่ออัศวิน ธงอินเนตรนะครับ การจากไปของอัศวิน ธงอินเนตรในครั้งนั้นเนี่ยยังอยู่ในความทรงจำของแฟนฟุตบอลไทย โดยเฉพาะแฟนฟุตบอลรุ่นเก่านะครับ ยังคงประทับใจกับผลงานของเขาในการรับใช้ทีมชาติไทย ยังคงประทับใจกับเรื่องราวของความเป็นสุภาพบุรุษในสนามแข่งขันนะครับ ทุกๆปีนะครับจะมีการรำลึกถึงอัศวิน ธงอินเนตรก็จะมีคนในวงการฟุตบอล รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมของอัศวิน ธงอินเนตรและครอบครัวของอัศวิน ธงอินเนตรไปรำลึกถึงคุณงามความดีที่เขาสร้างไว้ให้กับวงการฟุตบอลไทย ที่สนามธนาคารกรุงเทพบางนาย่านอุดมสุขนี่แหละครับ ซึ่งจะมีรูปปั้นของเขาให้สักการะกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของอัศวิน ธงอินเนตรนะครับ ดาราเอเชีย ผู้ที่สร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติไทย ดาราเอเชียที่อยู่ในความทรงจำของวงการฟุตบอลไทยนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย คุณจิรัตน์จันทเสนรวมไปถึงคุณอายงยุทธสังคาโกวิทด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวของดินแดนบอลไทยใน EP นี้ ฝากท่านผู้ชมนะครับเข้ามากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องคิดไซโคกันด้วยนะครับ